กิริยาทางชีววิทยาระหว่างสิ่งมีชีวิตสองชนิดที่ต่างกัน สิ่งมีชีวิตพวกนี้เชื่อมพันธะผ่านลมหายใจของพาหะเพื่อความอยู่รอดในช่วงเวลาหนึ่งเมื่ออยู่ในสถานที่ที่มีออกซิเจนสูง
เอาแล้วทำไมพาหะถึงเกิดการปฏิเสธอย่างรุนแรงล่ะ
นั่นคือคำตอบที่เราต้องค้นหา พันธะกำลังจะเริ่มต้นขึ้น มันปรับสภาพให้เข้ากัน
<laughs> แต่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 ทำไมทำไมเป็นกระต่าย
มันคล้ายการเปลี่ยนถ่ายอวัยวะนะ
ฮะเซลล์ผู้ให้และผู้รับจะต้องเข้ากันได้อย่างนั้นเหรอ
ถูกต้อง
โอเคลองมาคิดดูถ้าเราทำ symbiosis สำเร็จ พวกเขามีชีวิตอยู่ที่นี่ได้งั้นเราก็จะ มีชีวิตอยู่ที่นั่นได้
เราเหรอ
เริ่มทดลองมนุษย์
โอ้ยังเร็วเกินกว่าจะเอามนุษย์มาทดลองนะเราไม่ควรที่
ดรสเกิร์ตคุณเป็นนักวิทยาศาสตร์แถวหน้าแห่งยุคผมอยากให้คุณกล้าๆหน่อย
แต่
โอเคไหม
ฉันเข้าใจแต่มันเป็นเรื่องของจริยธรรม
คิดถึงเยาวชนรุ่นหลังคิดถึงลูกคุณสิ เฮ้ยลูกคุณสบายดีไหม เริ่มทดลองกับมนุษย์ดีมาก
แม่นจังเลยรูปหล่อ เพิ่มไหม เดี๋ยวจะเอามาให้
เฮ้ยแจ็ค นายเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตนายมันเหมือนกับ พังคลืนไม่เป็นท่าเลย
ขอบคุณสำหรับคำถามพอลที่
ไม่
Life Foundation เราเชื่อมาตลอด
นั่นเพื่อนนายใช่ไหม
ว่าความหวังเป็นบทเรียนที่ดีหลังความล้มเหลวจากการปล่อยจรวดเราได้บทเรียนราคาแพง
เออนายช่วยปิดไอ้เวรนี่ที
เหมือนอย่างโทมัสเอดิสัน
ได้ไหม
คนกำลังดูอยู่ก็มี
เมื่อมีคนถามเขาว่ารู้สึกยังไงที่ล้มเหลวหนึ่งพันครั้งเขาตอบว่า
นายดูอยู่ใช่ไหม ฮะ
คุณเอ็ดดี้บล็อกใช่ไหม
เปล่า หลอดไฟเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ต้องผ่านหนึ่งพันขั้นตอน
ผมแค่เคยเป็น
เรามีความคิดเดียวกับเขา เราตื่นเต้นที่จะประกาศว่าขณะนี้ Life Foundation เริ่มเตรียมการสำหรับการปล่อยจรวดครั้งต่อไป
เอาละแจ็คนี่ค่าเหล้าอย่าใช้คืนเดียวหมดซะละ
ไม่ว่าจะสำเร็จดังที่ตั้งใจไว้หรือไม่
ฉันจะกลับบ้านวิ่งจับตัวเองแก้เหงาเล่นตัวซะหน่อย
แล้วเราก็ยินดีที่จะล้มเหลวได้อีกหนึ่งพันครั้ง
เฮ้ยมาเรีย
เอ็ดดี้
สบายดีไหม
ดีมากเอ็ดดี้
โอ้เจ๋งหมดตู้เลย
กันเองห้าดอลลาร์
ห้าเหรียญเหรอนั่นหนังสือพิมพ์แจกฟรีนะ
ฉันลงทุนเดินไปที่ตู้วางหนังสือพิมพ์หยิบออกมาทั้งปึกแล้วเอามันมากองตรงเนี้ยแล้วจะได้หยิบหนังสือพิมพ์ส่งถึงมือคุณเลย
ทำเพื่อฉันเหรอเนี่ย
ใช่แน่นอน
ว้าว
ห้าเหรียญ
น่าเลือดไปหรือเปล่าเนี่ย
เอางี้สิคุณจ้างฉันร้องเพลงหนึ่งเหรียญฉันให้หนังสือพิมพ์ฟรี
เอางี้ฉันให้ยี่สิบเหรียญเลยแต่ ไม่ต้องร้องได้ไหม
ได้
กับใจ
ยินดีค่ะ
ไม่ ผมสิยินดี เอ๊ะคุณนายเฉิน
เป็นไงบ้างเอ็ดดี้
อ่าเจ็บกับปวดเคยไหมเจ็บกับปวด
เยินเป็นศพมากเลย
อะไรนะ
เธอดูเยินมาก
เงินคุณก็สวยใสไฮโซแล้วล่ะสิฟังทักเข้า
ถนอมสุขภาพเอ็ดดี้เธอทำสมาธิแบบที่ฉันบอกหรือเปล่า
เปล่าผมไม่ทำเพราะมันไม่ work
ไม่ work เพราะเธอไม่ทำต่างหากแล้ว
มันไม่ work เพราะผมซื้อดีวีดีจากญาติคุณมันมีแต่เสียงจีน
你真是笨呐！
นี่ผมก็ฟังไม่รู้เรื่องเห็นไหมนั่นแหละผมไม่รู้คุณพูดอะไรนั่นแหละปัญหา
你要先信啊！啊，不跟你讲啊！
เหล้านอกขวดหนึ่งแล้วส่งเงินมาให้หมด
ได้โปรดฉัน
ส่งมา ก่อนที่ฉันจะขึ้นค่าคุ้มครองร้านแก แค่นั้นน้อยไปต้องจ่ายทั้งหมดเดี๋ยวนี้ ส่งเงินให้ฉันซะดีๆเจ๊เฉินไม่ชอบรอนะเว้ย
ชีวิตอยู่ยากเอ็ดดี้ มันเจ็บปวด ต้องไปแล้วล่ะ โอเค รักนะ
แล้วเจอกันจ้า
บ้าเอ้ย แจ้งเตือนโปรดชำระทันทีผมไม่ได้ขอเป็นพนักงานผมจะทำงานทำไมผมไม่ต้องใช้ชื่อจริงเป็นนามแฝงก็ได้ได้ทุกชื่อคุณเลือกชื่อมาเลยชื่อผู้หญิงก็ได้เคยดูตุ๊ซี่ไหมเฮ้ยเพื่อนมีงานให้ฉันทำไหมโทษทีเฟรดดี้ไม่มีอะไรให้นายทำ รับพนักงานล้างจาน ฉันจะโทรกลับโอเคขอบใจแค่นี้นะแม่งเอ้ย
เอ็กฮาร์ทโทเล่
ตระหนักรู้เข้าใจตนเองในเวลาปัจจุบันทั้งหมดที่คุณมี ตั้งสมาธิกำหนดจิตอยู่กับชีวิตของคุณ การกระทำใดๆย่อมจะดีกว่าการไม่ทำโดยเฉพาะเมื่อคุณติดอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีความสุขมาเป็นเวลานาน ถ้าเป็นความผิดพลาดอย่างน้อยคุณได้เรียนรู้บางอย่างซึ่งจะไม่ใช่ความผิดพลาด
ขอบคุณทุกคนที่พาเรามาถึงจุดนี้ ชื่อของเราจะถูกเอ่ยถึงไปอีกนานแม้หลังจากเราตาย ประวัติศาสตร์หน้าใหม่เริ่มแล้ว นี่คือวันที่หนึ่ง นี่คือการพบปะครั้งแรก เริ่มงานกันเลย